ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดนะ จะเล่นตัวไหนก็ได้
เล่น rank เลยนะ
อืม
โอ้เอ็ม
ทำไม
เอ็มแม่งเจ๋งว่ะ
นัทเคยเล่น rank ไหม
เล่นมาแค่ร้อยตาเอง
ร้อยตา มากกว่าแบงค์ไหมเนี่ย
ไม่รู้อะใครมากกว่าไม่รู้อะตอนนี้
แต่แบงค์ก็ไม่น่าจะกลัวเรื่อง rank เนาะ แบงค์น่าก็จะเล่น rank บ่อย
แบงค์แบงค์ก็ไม่มีอะไรหรอกจริงๆอะ
แล้วเลเวลมากที่สุดใน Overwatch ตอนนี้เขาเท่าไหร่
สี่ห้าร้อย
ห้าร้อย
จะเลเวลนะ rank ก็ส่วน rank
ไม่ไม่หมายถึงแบบว่าคนที่เล่นอะตอนนี้เลเวลมากที่สุดเท่าไหร่ผมอยากรู้ว่าแบงค์เล่นมากขนาดไหนถึงเก้าสิบแปด
ไม่รู้ว่ามันห้าร้อยอะห้าร้อยอะอันนี้แบงค์มันแค่เก้าสิบแปดเอง
มีคนเลเวลห้าร้อยด้วย
เออมีหนึ่งทั้งวันทั้งคืนอะ
แล้ว
เฮ้ยแต่มันชนะตาหนึ่งได้โห อี พี เยอะนะได้หมื่นหนึ่งอะ สองตาก็เลยว่า up หนึ่งหนึ่งละ
เขาทำอะไรกินในอย่างนั้นอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่ไม่ได้ว่าอะไรแค่ จะได้ศึกษาเป็นตัวอย่างเพราะว่าก็อยากจะมีกินขนาดนั้นนะ
เนาะ เออ
เมื่อไหร่มันจะมาราสักทีอะ
เราก็ไม่ดังด้วยอะนะไม่เห็นรู้จักเลย ไม่ใช่ผู้เข้าแข่งขันด้วยอะผู้เข้าแข่งขันที่นัดเคยดูมัน มันไม่ถึงขนาดนั้นเลเวลแค่สองสามร้อยเอง ที่แบบไปแข่งเก่งๆกันจริงๆอะ ส่วนไอ้ที่เลเวลห้าร้อยใครก็ไม่รู้
อันนี้คืออะไรเนี่ย
rank นี่ นี่ rank นะเฟ้ย เอาตะกี้อธิบายไม่ทันว่าเป็นยังไงบ้างเฮ้ยเราไม่เล่นอันนี้เราเล่นตัวนี้
จะไหวเหรอ
อืมก็ต้องไป
No Tank Heroes
โนเออมามาแล้ว เบา
อันนี้มี support สองตัวมันจะไม่แย่เหรอ
ผิด เอ็มผิดอย่างแรง
ผมเคยเล่นที่ไหนเล่า
อ๋อเออไปว่าเอ็มอีกนิสัยอะ มันจะเป็นเกมนี้ออกแบบมาให้เป็น sup สอง damage สองแทงสอง ไม่รู้ที damage ไม่ได้ละแทงสอง
ตัวนั้นเป็น damage เหรอ
ออกมาละ damage สอง sup สองทับแทงสอง
แล้วทับนี่สองนี่คืออะไร
ทับก็ขนมทับนี่ ที่มีสับเปลี่ยนจริงๆก็แค่แทงอะเปลี่ยนเป็น damage คนนึงแค่นั้นเองที่เหลือต้อง sup สองเสมอตัวนี้ไม่ใช่ heal มัน heal ได้แต่ผมส่วนใหญ่ไม่ใช้ heal ไอ้ที่เนี่ยลูซิโออะ
อืม
มันเอาไว้เร่งความเร็วทำเกมเอาไว้แบบบุก
อ่า
บุกทะลวง
กดกดดูก่อนนะก็มาแนะนำทีมกันก่อนนะครับ มีลักซี่โรลอน อเฟรนไนเฟอรี่มิราจบาวโนนี่ทอคอืม เราก็จะพูดเขาตามชื่อเนาะเพื่อให้เคารพเคารพเขาที่เขาอยู่ทีมเดียวกันนะ ซึ่ง คนเราต้องใช้ความอดทนสูงมากที่จะอยู่ทีมเดียวกันนัดได้ เพราะว่า ไม่ว่าจะมีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นก็จะเออฮ่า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 เสียงดังแสบหูตลอดเวลา ก็ต้องต้องอดทนสูงนะเพราะว่า อย่างคนที่ไม่ใช่แบบเพื่อนนัดอย่างผมกับแบงค์ที่อยู่ด้วยมานานตั้งแต่เด็กก็จะเข้าใจลำบากเนาะเหมือนกับคลิปซาคาของเราเนาะที่แบบว่า แบบว่าวุ่นวายโวยวายอะไรแบบโดนว่าอะไรขนาดนั้นเพราะเขาไม่เข้าใจนัดซึ่งนัดก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะทำไมนัดต้องพุ่งไปอะ
ไม่หรอก แป๊บเดียวเข้ามาข้างในละ เฮ้ยมันตามมาไหมอะ
แต่ ทำไมไม่
อย่าตามกูมา
นั่นก็เป็นตัวอย่างของแสบหูนะครับ ผมก็จะ
มันยังตามอยู่เอ็ม
ผมต้องวิ่งเข้าไปตีมันอย่างนั้นนะ ผมก็จะขอบัญญัติคำว่าแสบหูเป็นสแลงไว้ณที่นี้ ทำไมนั้นไม่พยายามช่วยอะไรกับทีมนะ อ๋อ ไอเนี้ยต้องพลาดอยู่แล้ว เพราะว่ามันมี
อย่า อย่าไม่เอา
มันมีเครื่องดนตรีอยู่ข้างหลังมันทำให้มันหนักขึ้น มันก็เลยจะเก่งน้อยลง
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่สวยใช่ไหม โอ้ยมึงอย่าตีกู
Stuck เห็นไหมไอ้นั่นมันไม่ได้ตายเพราะนัดยิงแม่นอะไรนะ มันตายเพราะมันมีเครื่องดนตรีอยู่ข้างหลังทำให้มันเคลื่อนไหวลำบากมัน
อ้อเหรอ
ว่าจะซุ่มซ่ามอะนะ ก็ไม่เข้าใจว่าจะเอาเครื่องดนตรีมาออกรบทำไม
ไอ้เหี้ยนี่
เมื่อกี้มีอะไรอะมีกดไลค์ด้วยเหรอ มีนิ้วโป้งชี้ คือ
อย่าทำกูได้ไหม
คือเมื่อกี้ก็มีกำแพงน้ำแข็งแล้วมีกดไลค์คือใครขึ้นกำแพงน้ำแข็งแล้วกดไลค์ได้อย่างนี้ใช่ไหม
อุ้ย โอ้มีงี้ด้วยเหรอ
เหมือนกับที่คนเชื่อว่าถ้ากดไลค์แล้วจะสามารถช่วยเด็กที่แอฟริกาได้ แล้วก็มีรูปว่ามากดไลค์รอบๆเด็ก
โอ้ แล้วก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
ถ้าเกิดไม่เห็นภาพก็ ไม่น่าจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดแต่ก็ช่างเถอะ
เข้าใจอยู่
ใช่ว่า
ทีมคิว
จะมีคนเข้าใจสิ่งที่ผมพูด
อุ้ยเหี้ยตกใจ โอ้ยไม่ไม่โดนอ่ะไม่โดนแล้ว
นัด เข้าไปเอาปืนตบมันให้เป็นขวัญตาหน่อยดิ
ตบมันอยู่
เอาปืนตีอ่ะ
โอ้ยอย่าได้อย่าได้ใส่กู อย่าตบมันแล้วหน่อยเอ้ยอย่าทำกู
เมื่อกี้โดเมื่อกี้โดนไหม
อย่าทำกู
ต้องขอบคุณไนท์เฟอรี่นะครับที่ฮิวให้เราแล้วก็จัดการครีอิสมันอ่านว่าอะไรวะ Crisis Night
ขายซิปใน
ฮะ ทำไมได้สองศูนย์เลยอ่ะ
เอ้าก็ยึดในหนึ่งที่กับสองที่อ่ะ
เราก็เล่นตัวเดิมครับก็มาดูว่า คุณ
มันจะเล่นซับ
เบ๋าโนนี่ทอล์กมิราทำไมเราเลือกคนแรกเลยอะทำไมไม่รอคนท้ายแบบให้คนอื่นได้เล่นตัวที่ชอบบ้างอะ นัทไม่เล่นเกนจิอะ
เล่นไม่เป็นอ่ะทำไมเอ็มพูดถึงเคนจิไปยังนั้น
ก็นัทบอกยากสุดไงผมให้อะไรก็เล่นให้ให้มันยากสุดตลอดแหละ
อ๋อ ฮันโซเว้ย นูพันโซกากฮันโซ อะไรวะ you don't like เอ่อ you don't like shoot you fuck you change hero อะไรไม่รู้ ถ้าคุณ
มีคนด่าเหรอ
เออมีคนด่าว่าถ้าคุณไม่มั่นใจแล้วยิงแม่นอะให้เปลี่ยนตัวเถอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
นัทก็เล่นมาทั้ง Point Blank Counter Strike
ทำไมนะ
นัทก็เล่นมาเยอะนี่ทั้ง Point Blank ทั้ง Counter Strike
อ๋อให้ยิงไม่แม่นเฮ้ยคุณยิงมิ้นก็บอกว่านัดยิงแม่นนะฮันโซอ่ะ
แต่ใช้คำว่าความจริง มันค้างไว้แล้วหรือว่าไง
เอาละ
อ๋อมันยืนอยู่เฉยๆเน็ตผมเป็นอะไรไม่รู้ครับทุกคนมีปัญหาอยู่เรื่อยเลย แต่ว่าผมก็ไม่ได้ ไม่อัพมันสักทีเนาะเพราะว่าก็ยังไม่รู้ว่าผมจะต้องไป จากประเทศนี้หรือเปล่า
อ๋อ เอ็มจะไปจริงๆเหรอ
เขาไม่ได้พูดกับนัทใช่ไหมเนี่ยให้ cover Bastion นะ
ไม่ไม่
ทำไมไม่ยิงอ่ะ อ๋อเข้าใจละขอโทษทีผมง่อย ปืนทุบ
Going upside.
โอ้เมาแม่ง
นั่นก็เริ่มอย่างที่แบงค์บอกนะครับเมาส์เป็นอันดับแรก
เอ็มอ่ะ
เด็กชายนั้นมันเป็นเมาส์ Microsoft มันเอาไว้ใช้ทำงานไง
เออเออ อ๋อเหรอ
มันเป็นเมาส์ที่ได้ฟรีจาก พี่ทิพย์นะครับที่เป็นนักศึกษาอยู่ที่ ยู เอสซี
โอ
ก็เขาให้เมาส์ฟรีมาเพราะผมไม่มีเมาส์ใช้ตอนนี้ผมอยู่ที่อเมริกา
้ยอื้อหือ โอ้ย เอาเหรอ
ก็ตั้งแต่ตอนนั้นก็เป็นระยะเวลาที่ไกลมาก
โอ้ยกูที
โอ้โหมันบินได้แล้วก็บินฮิวอย่างนี้เลย
เมาที่อเมริกา
แล้วดูได้ไงมันจะโผล่ขึ้นมาจากหน้าต่างช่องเนี้ย
ไม่รู้เลยจริงๆ โอ้ย
อ้าวอ๋อ ตกใจนึกว่าจบเกมแล้ว
ดูมันนะ มันยิงคนอื่นแล้วนัดถอยมาโดน <laughs> มีบ่อยนะมีบ่อยนะเกมเนี้ยโคตรฮาเอ็ม โคตรตลกอ่ะ เซ็งเป็ด เคยล่วงตรงนี้ด้วย เมาจากกองทัพอเมริกาวะ
Right, there's a person on right.
ยังไม่ได้พูดกองครับสักคำ
<laughs> อุ้ย
ส่วน ส่วนคีย์บอร์ดนี้ก็แปลกใจที่นะยังไม่บ่นสักทีเนาะเพราะว่าเป็นคีย์บอร์ดราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
มีฟิลเลย
มาตี ตี เออ ได้เห็นไหมตีตายด้วย
เฮ้ยตีแล้วเว้ยตีแล้วเว้ย
คือมันมีฟังก์ชันอะไรก็พยายามใช้ให้มันหมดหมดไปเถอะ มันมีมัน
เฮ้ยมีตีด้วยไอ้นั่นมันตี
มันมีฟังก์ชันเตะไหม
ฟังก์ชันเตะไม่มีอ่ะ โอ้ยกันยิงไปได้กันยิงไปได้
ทุกคนก็อย่าไปถือสาว่าอะไรร้ายเขาเลยนะครับ ก็พยายามเข้าใจเขาหน่อยว่า
โลดเนี่ยมาได้
มันเป็น อุปนิสัยของเขาเอง แล้วปืนทุบ เนี่ยปืนทุบเลยเนี่ยได้แล้วเนี่ย
ได้แล้ว
คิโรริมูริเนี่ยจัดการซอสไปด้วยอีกคนหนึ่งเยี่ยมเลย
โอ้ยโดนเยอะอ่ะ โอ้โหไม่ไม่โดนวะ โอ้ย ไก่ชิบป่องแม่งยังจะโดนอีก ตัวแก้ทาง Tracer เหมือนกันเอ็ม ตัวแก้ทางชื่อชิบป่องมันจะแก้ทางไปไหนเนี่ย ติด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  ติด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  โอ้ยยังไม่ตาย
This
Nice, nice.
funk there ชื่อแต่ละคนนี้อ่านยากทั้งนั้นเลยอะ
อ่าฮะ
เดโพ มีผมคนเดียวใช่ไหมเนี่ยที่แคร์อ่านชื่อเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
Get that spawn, they can't revive you.
ชื่ออะไรอะ เอาเฮียนั่นดูแล อย่าทำกู กูผิดอะไรกูผิดอะไร เฮียตัวชิบป๋อง เอานั่นก็ตัวอีกคนนึง อ๋อมันออกเหรอวะกูว่าแล้วทำไมมันจบง่าย
อันนี้ก็จบแล้วสิ rank อะ
ดูดิเหลือสองคน ไม่ต้องอัดละมั้งจะอัดไหมโห
คืออะไรอะ
ผมทำให้แบงค์ได้อะไรไม่รู้ <laughs> reward ด้วยอะโอ้โห
Special Delivery เนี่ยนะ
เอออะทำไมเราไม่ได้ play of the game อะไอ้แมตช์ play of the match ดูดูมัน
Heroes never die.
โอ้โห โอ้ย โอ้โห
เอาทางนู้นมีอยู่แค่สองคนตั้งนานแล้วเหรอหรือว่าไง
เพิ่งมีเพิ่งมีมันเพิ่งออกกัน ถ้าเรามารยาทของผู้เล่นเราก็ต้องโหวตให้ตัวเอง
ทำไมผมผมข้องใจว่าทำไมไม่มีใครแคร์รักซี่เรารอดเลย แบบเล่นกับคนอื่นกี่ทีก็ไม่มีใครแคร์รักซี่เรารอดเลยอะ
มารยาทในการเล่น Overwatch คือ เราควรจะโหวตให้แทงกับ sup
อ๋อ
เขาไม่ได้ kill ใครด้วยแล้วเขามีหน้าที่ต้องยืนแบบ ไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
sup ก็ได้แต่ฮิวอะเฮ้ยอันดับขึ้นมาเฮ้ยขึ้นมาตั้งเยอะไอ้ แต่เราแพ้ทีแม่งแบบ
อ๋อ
เออ ก็เหมือนเราต้าทูอะ เหมือนทุกเกมเลยเวลาขึ้นทีก็ ประมาณนั้นแหละ
เฮ้อ งั้นในเมื่อเราก็อันดับขึ้นเราก็อย่าไปให้มันลงมาเลยเนาะวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกัน
ใช่พอเถอะ